สวัสดีครับพบกับผมนะครับมงคลจุลทัศน์นะครับกับรถยนต์เข้าใหม่ประจำวันนะครับวันนี้นะครับขออนุญาตนำเสนอรถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อในราคาประหยัดนะครับและก็คุ้มค่ามากสำหรับ TOYOTA HI-LUX TIGER D โฟร์ ดี หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งสำหรับสี่ประตูนะครับเรียกว่า Sport Cruiser คันนี้มีดีที่ตรงไหนครับท่านผู้ชมครับคันนี้นะครับสีเดิมทั้งคันรถไม่มีอุบัติเหตุ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail ดีเซล common rail คือประหยัดน้ำมันอัตราเร่งดีนะครับเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซีนะครับเครื่อง สอง เค ดี นะครับต้องบอกว่าคันนี้เป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะครับรุ่นสุดท้ายสังเกตจากเห็นว่ามีฝาครอบเครื่องนะครับถ้าเป็นรุ่นแรกปี สองพันหนึ่ง ที่ออกมาสำหรับ common rail สอง เค ดี ตัวแรกจะไม่มีฝาครอบเครื่องแต่ตัวนี้จะเป็นมีฝาครอบเครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ ดี โฟร์ ดี สิบหก วาล์วนะครับเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี สอง เค ดี นะครับในเพจนะครับผลิตเดือน October คือเดือนกันยายนปี สองพันสาม นะครับซึ่งคันนี้จดทะเบียนนะครับในวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด คือจด ศูนย์สี่ นั่นเองนะครับรถ ศูนย์สามจุดศูนย์สี่ ต้องบอกว่านะครับ จากสภาพของคันนี้นะครับ โครงสร้างเดิมหมดฝากระโปรงนะครับ รวมไปถึงคานหน้านะครับตัวหนังสือนี่ยังอยู่นะครับผมบอกว่ารถคันนี้ไม่เคยมีการชนด้านหน้ามานะครับรถคันนี้ต้องบอกกันนะเพิ่งเข้ามานะครับยังทำไม่เสร็จนะครับแต่ว่าหลายท่านเรียกร้องมาว่าอยากได้รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อไปใช้ในสวนในนานะครับเพราะหลายคันที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้รีวิวแล้วค้ารับไปก่อนนะครับ คานหน้าสติกเกอร์ยังอยู่ครบรวมไปถึงหม้อน้ำที่ยังเป็นหม้อน้ำพลาสติกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเองบ่งบอกแล้วว่าคันนี้รถเดิมๆนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยและขออนุญาตรีวิวให้ดูทั้งที่รถยังเก็บงานไม่เสร็จนะครับคันนี้นะครับ ที่เพิ่งที่เพิ่งทำมานะครับคือเพิ่งไปเปลี่ยนยางมานะครับ เป็นยางโยโกฮาม่านะครับ Geolandar เบอร์ สองห้าห้า เจ็ดสิบขอบสิบห้า นี่เป็นยางมาตรฐานสำหรับ Toyota HI-LUX TIGER D โฟร์ ดี รุ่นนี้สำหรับขับเคลื่อนสี่ล้อยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับยางสี่เส้นเปลี่ยนใหม่ข้างในคันนี้นะครับต้องบอกว่านะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ธรรมดานะครับ เบาะเป็นเบาะเป็นเบาะเป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าข้อดีของเบาะผ้าก็คือว่าเป็นเบาะ ที่ไม่ดูดความร้อนไม่เหมือนเบาะหนังเบาะหนังเองเวลาโดนความร้อนก็จะมีความร้อนมีการอมความร้อนแต่เบาะผ้าในเวลาเราตากแดดขึ้นมาเราก็จะไม่ร้อนนะพูดง่ายๆนะครับแล้วก็เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่น ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร นี่คือเลขไมล์สำหรับคันนี้ เครื่องเสียงต้องบอกว่ารถคันนี้เจ้าของเก่าเนี่ยนะครับ อนุรักษ์พูดง่ายๆนะครับ เครื่องเสียงยังเป็นเครื่องเสียงติดรถมา แสดงว่าไม่ได้มีการตกแต่งอะไรสำหรับรถยนต์ TOYOTA HI-LUX TIGER คันนี้ ซอกประตูทุกจุดนะครับ ซอกประตูทุกจุดนะครับ เดิมนะครับ น็อตทุกตัวนะครับ ไม่เคยขยับเลยนะฮะสำหรับด้านข้างประตูนะฮะ ตะเข็บทุกชิ้นเนี่ยเดิมหมดเลย นี่คือจุดดีจุดเด่นสำหรับ Hilux Tiger คันนี้นะครับ เบาะภายในนี่ยังไม่ได้ซักยังไม่เก็บงานนะครับ ก็ถือว่าสภาพยังเรียบร้อยอยู่นะครับ แต่ว่าต้องไปเก็บทำความสะอาดเพิ่มเติมนะฮะนี่คือเบาะภายหลังนะครับ เบาะด้านหลังผู้โดยสารต่อหลัง ก็ถือว่านั่งสะดวกสบาย ใช้ได้สำหรับรถสี่ประตู ใช้สำหรับเข้าสวนเข้านานะครับ หรือเป็นรถยนต์นั่งก็ยังได้เลยนะครับ ซอกประตูตะเข็บต่างๆนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ นี่คือนะครับ สภาพ โครงสร้างบอดี้และตัวถังยางใหม่นะครับเปลี่ยนมาสี่เส้นนี่ยางเก่ายังอยู่ท้ายรถเลยฮะยังไม่ลงนะฮะเพราะหลายท่านว่าขอรีวิวให้ดูหน่อยคุณมงคลขอดูหน่อยสิว่ารถที่เข้ามาตอนนี้ โฟร์ wheel มีอะไรบ้างผมก็เลยนำเสนอคันนี้นะครับหนึ่งคันแล้วก็ข้างๆที่รีวิวไปสักครู่คือ สปอร์ตไรเดอร์นะครับตอนนั้นราคาถูกกว่าด้วยเพราะตอนนั้นเป็นปี สองพัน เป็นตัวแรกเครื่อง ห้า แอล นะครับต้องบอกว่าคันนี้นะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากได้เป็นเจ้าของนะครับคันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับยางเปลี่ยนใหม่ของเหลวสายพันธุ์นี้ทุกอย่างเช็คให้ใหม่หมด สามารถซื้อไปพร้อมใช้งานได้เลย รวมไปถึงช่วงล่างลูกหมากกันโคลงทุกอย่างนะฮะเราเช็คให้พร้อมใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นเองถ้าอยากได้รถยนต์ขับเคลื่อนสี่ล้อรถกระบะหรือรถ เอส ยู วี ก็แล้วแต่นะครับมั่นใจมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับสนใจนะครับสอบถามได้นะครับตามเบอร์โทรที่อยู่ด้านล่างรวมไปถึง Line ไอ ดี นะครับอ่านะครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับรถยนต์มือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
เอ็มดีหกโมงแล้วครับ